สวัสดีครับ ผม Me Khadiaw เอ่อวันนี้ ที่ต้องถ่ายคลิปก็คือ คือ จะพูดถึงเรื่องน้ำหนาวกับแผลผ่าตัดนะครับ แผลผ่าตัดที่เพื่อนๆเห็นของผมก็คือ ผมจะตัดตูดเฉียงไปใช่ไหม ก็คือเฉียงออกไปอ่ะ มันจะมีติ่งตูดอยู่นะครับ ที่ที่ผมกระโดดกระโดดอยู่ในหลายๆคลิปหลายๆคลิป ก็คืออันนั้นอ่ะ อ่าผมเพิ่งเป็นเมื่อเช้าเลย คือเป็นมาช่วงอากาศหนาวเนี่ยเป็น เอ่อ ขาจุดที่เราผ่าตัดมา มันจะเย็นเจี๊ยบเลยนะครับ น้ำมันเย็นถูกไหม ถ้าในกรณีมีน้ำอุ่นก็ไม่ไม่น่าจะเป็นไร แต่ผมชอบอาบแบบให้มันตื่นอะโดนน้ำเย็นแล้วมันตื่นเลยนะครับ แล้วก็ พอโดนน้ำเย็นจัดๆประมาณนั้น แผลมันจะเป็นตะคริว มัน มันไม่เชิงเป็นตะคริว คือมันสั่นจนมันจะเป็นตะคริวสั่นจนเราปวดอะครับ ขาตรงมันมันไม่มีกระดูกถูกไหมมันสั่นดึดๆๆๆๆๆอย่างนี้เลยอะสั่นจนเราแบบโอ๊ยโอ๊ยไม่ไหวแล้วต้องหาอะไรอุ่นๆ คืออาบน้ำเสร็จเช็ดตัวเช็ดตัวเอาผ้าห่มคลุม คือหนาวมาก หนาวจัดเลย คือ เอาจริงๆก็ถ้าคนที่แบบมีเครื่องทำน้ำอุ่นหรือต้มน้ำอาบก็ผมก็ว่าก็โอเคนะ แต่ว่ามันก็จะทำให้ผิวแห้งหรือเปล่า อันนี้ <laughs> อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ คือแต่ผมก็อยากพูดไว้คือถ้าเกิดมันหนาวจัดเย็นจัดขนาดนั้นนะก็ พอหลังจากอาบน้ำเสร็จก็รีบเช็ดตัวให้แห้งแล้วก็เช็ดตรงแผลแห้งแล้วก็ทำให้มันเอ่ออุ่นขึ้นนะครับ ก็คือไม่ให้มันสั่นนะไม่งั้นมันปวดนะมันปวดเลยนะสำหรับผมชอบนะอากาศหนาว แต่ว่ามันก็มีผลเสียกับการใส่ขาเทียมด้วยนะครับ เพราะว่า เมื่อกล้ามเนื้อเราปวดมันตึงอ่ะมันก็จะเหมือนโดนมันโดนบีบโดนรัดอ่ะมันปวดมากเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆทุกคนระวังตรงนี้ไว้ด้วยนะ ก็อาบน้ำอุ่นหรือไม่ก็ใครที่ชอบแบบสดชื่นสดชื่นก็น้ำเย็นเลย มันก็เย็นแค่ช่วงอาบแค่นั้นเอง <laughs> ก็ตอนนี้อากาศมันเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ระวังสุขภาพกันด้วยนะครับ ตอนนี้ผมมาใส่แว่นแล้ว ตอนนี้เป็นคนใส่แว่นละ ไม่ใช่สายตาไม่ดีเลยอะไรนะ แต่ว่าตาผมอะมันกำลังล้าอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียว เพราะว่าทำงานหน้าจอนะครับ อยู่แต่หน้าจอเลย คือตอนนี้ผม เออพอสอบเสร็จก็งานมาแล้ว <laughs> เริ่มเริ่มมาแล้ว งานเริ่มมาแล้ว ก็เหมือนเดิมครับ ผมก็ยังไม่ได้หายไปไหน ก็ลงลงเรื่อยๆนั่นแหละ ผมก็ ลง อธิบายเรื่องเรื่องที่เราแบบผ่านมาดีกว่า ผมไม่ได้พูดในเรื่องที่แบบผมยังไม่รู้อะไรเงี้ย อันนี้ผมเจอมาเมื่อเช้าก็เป็นที่มันเป็นตะคริวเนี่ย ก็คือวิธีการที่ทำให้หายเป็นตะคริวมันก็ ข้อมูลมีเยอะแยะนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้อ่านละเอียดมา แต่สำหรับผมเองอ่ะผมก็ ใส่เสื้อผ้าอุ่นๆเนอะหาอะไรให้มันอุ่นๆ แล้วก็กิน น้ำอุ่น ตอนนี้คือกินน้ำเย็นน้อยมาก แทบไม่ไม่ได้กินเลยดีกว่า กินน้ำธรรมดาแบบอุณหภูมิห้อง แล้วก็กินน้ำอุ่นนะครับ มันช่วยได้นะ มันช่วย เอ่อ เรื่องขาเรา เรื่องระบบในร่างกายเรามันช่วยหมดเลยนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ดูแลตัวเองกันให้ดีๆนะครับ เพราะว่า ยิ่งอากาศอย่างนี้เนาะ ตอนกลางคืน อีกอย่างเกือบลืมก่อน ก่อนจะจบตอนกลางคืน เอ่อ ถ้า คงไม่มีใครเปิดแอร์แล้วมั้งตอนนี้ <laughs> ไม่เปิดแอร์ก็พัดลมอะไรเงี้ย ก็หันขึ้นนะ เพราะว่ามันปวดเราไม่รู้นะว่ามัน มัน มันเป็นแบบถึงขั้นไหนนะ มันสั่นขั้นไหน บางคนตัด อย่างผมตัดไม่เหลือกระดูกแล้วมันเลยสั่นนะครับ แต่ถ้าคนที่ตัดแล้วยังเหลือกระดูกอะ ผมไม่รู้มันปวด ปวดแบบผมหรือเปล่านะ ปวดแบบ ปวดกระดูกอะ เพราะว่าเนื้อมันก็จะเหมือนเราตัดเนี่ยเหมือนมันจะ เออ คล้ายๆข้อศอกไหม เหมือนเราตัดไปเงี้ย สมมตินี่คือขายาวๆนะ เราตัดออกไปตรงนี้มันก็ต้องเป็นกระดูกถูกไหม แล้วถ้าเกิดอากาศมันหนาวๆอะ ผมไม่รู้ว่ามันจะปวดแบบไหนไง ก็อันนี้เพื่อนๆคนไหนที่ตัดแบบนั้น ตัดแบบตัดขาแบบไม่ถึงสะโพก ก็ลองมาแชร์ความรู้กันนะครับ มาแชร์ข้อมูลกัน สำหรับผมมันตัดไม่เหลือกระดูกเลย เวลามันหนาวจัดมันสั่น สั่นแบบสั่นดิ๊ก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 เลย นี่แบบตูดสั่นเลยนะ ตูดข้างซ้ายสั่นแบบสั่นเลยอะ สั่นจนผมปวดอะ ก็ ระมัดระวังกันด้วยนะครับ <laughs> ช่วงอากาศหนาว ก็ประมาณนี้ ไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืม ดูแลสุขภาพด้วยนะ เพราะว่ามัน มันหนาวจริงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็พูดประมาณนี้แหละ ผมไม่อยากพูดให้มันยาวเกินนะครับ ยกเว้นคลิปไปเที่ยว คลิปที่จะทำนู่นทำนี่ เออ ออกนอกสถานที่ดีกว่า จะได้ไม่น่าเบื่อเกินไปนะครับ เพราะว่าผมนั่งอยู่ในห้องแล้วเนี่ยผมเพิ่งกลับจากเข้าห้อง เมื่อกี้เพิ่งถอดเสื้อเลย ก็ถึงห้องปุ๊บ ถ่ายเลย เดี๋ยวว่าผมต้องไปออกกำลังต่อ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ยังติดตามรับชมผมอยู่ ขอบคุณจริงๆ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามผมไปด้วยนะครับ ตอนนี้กำลังจริงจังเรื่องการเพิ่มน้ำหนักอยู่ สู้ๆ <laughs> สำหรับคลิปนี้ผมไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย